ฉันมองเธออยู่ตรงนี้ ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจ ไม่มีใครรู้ เพราะทำได้เพียงแค่เฝ้ามองเธอเท่านั้น เพราะฉันมันคนที่คนไม่รู้จัก คนที่คนไม่รู้จัก ชื่อเธอว่าอะไร นามสกุลมันอยู่ไหน ฉันก็รู้ดี เจอกันประจำ สนิทสนมกลมกลืน แต่ยังฝืนทนอยู่ทุกที ผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผม ผมไม่ทัก คุณไม่ทัก เราไม่ทัก รอเวลาอีกสักพัก ผมจะ fuck up สิครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะรู้จักกันล่ะครับ คนที่คุณไม่รู้จัก ถ้าไม่มองและไม่ลอง แล้วเมื่อไหร่คุณจะรู้จัก วันสุดท้ายเดี๋ยวก็ตาย แกเป็นยาย ไม่มีแรงที่จะรัก ก็จะเสียดาย เราไม่ได้เป็นอมตะนะ เข้าใจว่าเราต้องเดินต่อไป รู้ดีสักวันหนึ่งเธอก็มีใหม่ แต่ว่าฉันยังไม่อยากจะคิด เพราะชีวิตตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอน จะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอน จะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
หายใจ
โอ้โห
ສະບາຍດີ.
อ้าว
สบายดี
มาจาก
ມາຈາກ ສປປ ລາວ.
สวัสดี สบายดี
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີนะคะ
มาจากจังหวัดอะไรครับที่นั่น
ມາຈາກແຂວງບໍ່ແກ້ວ.
โอ้ย ร้องเพลงเก่ง
ขอบคุณทุกๆ คนมากๆ นะครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ສະບາຍດີ ຊື່ເຈມ ອັງມະນຸດສີ ມາຈາກ ສປປ ລາວ ຕອນນີ້ອາຍຸໄດ້ 18 ປີແລ້ວ.
ตื่นเต้นเนาะ
คุยต่อ คุยต่อ สัมภาษณ์ต่อครับผม ผมว่าหลายคนอาจจะเสียดายอะไรเงี้ย
เสียดาย
อยากให้คุยก่อนครับผม
โอ้โห แบบแหม เพื่อนบ้านมา ทำไมถึงมารายการ The Voice ครับผม
ຄັນຖາມວ່າເປັນຫຍັງຄືຢາກມາລາຍການ The Voice ນີ້ ກະຫຼັກໆເກີນກະເພາະມາກິນເຂົ້າ.
ว้าว โอ้ ผม